เขาเออแล้วนอกของการจุดแล้วหยุดแล้วในพวกรายการ PEEING TV ในเกม SF มึงหยบไปที่กูไม่ได้โดดพัดลมเลย
ในเกม Minecraft ใน Minecraft ออนไลน์นะครับ
กูก็บอกกูแต่เกม SF มา Minecraft ออนไลน์เฮียอะไรมึงอะ
จะมาปวดมือนะฮะ
ตาสี่แปดเหรอ เออ เชี่ย เอ้า คุยเถอะ สี่แปดเหรอ
ใช่
ใช่
สี่แปดสี่แปด
มีอยู่คนเดียวด้วยนะ
เอ้ยสี่แปดนั่นมันในเพลงเดียว โอ้
มีอยู่คนเดียวด้วยนะ
ซึก เซิร์ฟสี่สี่หก อันล่างสีฟ้าเราเป็นคนดีไม่เป็นตำรวจ เอ้ยเราเป็นคนดีเอ้ยเราเป็นตำรวจไม่เป็นคนชั่ว
search search ไปนะ
เซิร์ฟสี่หก
สี่หก สี่หกห้องอันล่างเหรอ
กดพร้อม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  กดพร้อมกดพร้อม
ปลดพร้อมปลดพร้อมปลด
พร้อม
ไหนบอกมึงสีแดงวะ ไหนบอกสีแดงวะ
สีแดงอะไร
กูเห็นน้ำเงินเนี่ย แค่ยศมึงอะ
ผมบอกใกล้สีน้ำเงินแล้วไม่สีแดงแล้ว
กูก็ใกล้เหมือนมึงอะ กูไม่แตกต่างอะไรกับมึงเลย กูบอกกระดาษแรกไม่ใช่
อะไรนี่คนอื่น นี่ใครเล่นไม่ผมว่าดาวต้องไปตัดมีดใช่ไหม
ไม่ใช่ด่านปืนเนี่ย
เออใช่
ด่านนี้แม่งชอบไปแม่งชอบไปซุกหัวกันอยู่ในฐานเลย
พี่เริ่มเลยเหรอ
เออ
พี่เริ่มคนเดียวทุกคนยังไม่เริ่ม
เอาเลย แต่กูเลยค่ะเอ้ยอ้าว
เริ่มแล้วเหมือนกัน
เนี่ยแล้วทุกคนจะไม่เริ่มแม่งไล่ฆ่ากูแล้วเนี่ย
เพิ่งมาเริ่มเอง
ไปยิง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 
นะ
บ้องเชี่ยตายห่า อะไรวะ
เอื้อโป้งตายห่า
ใครตาย
มัน
มันที่ไอ้กูเห็นกูเห็นชื่อเลย โบ้งตายห่า เฮ้ยมันจะมันจะโหดกันเกินไปแล้วนะ เฟี้ยงระเบิดเข้าไปแม่งเลย
พวกมันจะขุดกันไปแล้วนะพวกมันจะขุดกันไปแล้วนะ
โตโบโอ้เชี่ยอะไรวะโบง
วะ
ตอนนี้กูฆ่าได้แล้ว
อืม
สุดยอดเอ้าเชี่ยอะไรของกูเนี่ยเกม ถ้ามึงจะแคทยากแบบนี้นะกูเอาโปรแกรมแคทไว้ตรงนี้ดีกว่า นี่โอเคให้ง่ายขึ้นหน่อย โอเค แบบนี้ดีขึ้นหน่อย ไม่ดีขึ้นหน่อยดีขึ้นเยอะเลย ทำที่อะไรไกลกูจัง เออเค้กปกป้อง
ทำไมไม่มีเสียงวะ
จะรู้มั้ยหลังกูก็ไม่มีอ๋อกูปิดเสียง มึงก็มาช่วยกู
ทำไมไม่มี
มึงก็มาช่วยต่อยมันสักทีเถอะ
แป๊บนึงดูเสียงก่อน
อืม ไม่แล้วกูจะแพ้เพราะมึงอะ จะแพ้เพราะมึงไอ้เหี้ยนั่นแหละ ทอง โคกนะโคกนะโคกโคกโคก ตอนตอนก้มยิงปืนกลแม่งแม่นว่ะเอ้า เชื่อให้ตายเฉยเลย
คิวสี่
ก้ม ก้มยิงปืนกลแม่งแม่นนะเว้ย
นั่นจริง
เออ เป้าแม่งนิ่ง
อยู่ใกล้ๆใช้ซองแม่งเอ้ยไม่ต้องใช้กดหรอก
กูรู้นะแต่กูขี้เกียจเปลี่ยนนะ
เร็วจะตาย
ฟังเชี่ยเลยล่ะ กูกูฟังกันจะไม่ได้เลยล่ะ ไปต้องไกลเสือกไม่ได้สักขีด
ป้าไอ้เหี้ยมันยิงไม่ได้สักกระปากเลย
แต่กูได้ยินกันเสือกโดนเขายิง
เออ
เออฝั่งมันมีสามคนไม่ยุติธรรมเลยเชี่ย
เออ
ขี้โกงโกงเจอศพอีกแล้ว
สักพัก สักพักจะสามดาวมาเล่นกับเราโอ้โหบอกเลย สามดาวบ้าน
ไม่เลยใส่ช็อตไปเลย
อะนี่ไงไอ้ช็อตไปเลย
ปื้อนี่เลยสาด
ไอ้ช็อตไปเลยไอ้ช็อตไปเลย แล้วพี่ผมเกิดพี่โดน
จุด ตายห่า กูตายแล้วไม่ใช่มัน
เอาเหรอ ไม่
นี่ไงเลยเฮียเก้าต่อสิบสามเนี่ยแพ้แน่ อ้าวแม่งเกิดมา
เมื่อกี้นี่สิบเก้าต่อสิบสาม
กูเกิดมาหน้าฐานกูเลยอุ้ยอุ้ยแม่งแม่งระเบิดกันว้าว กูเอาคืนไปซาด
ใส่ใส่ซะหนึ่ง
อือเอาโอ้กูกำลังจะยิงเลยคลิกหลังเข้า ไม่ฟังกูอีกกูยิงแม่งเลยอืมซาด
เอางี้เราจะเล่นแบบ โหดเทียม
โหเยี่ยมแต่มึงอ่ะ
ไปเจียมจะเสียงสวย
มึงอ่ะไปเจียวสวยคนเดียวไป มันตันกี่ขีดวะยศเนี่ย
ห้าห้าห้า ห้าดาวทอง
มึงก็ยิงให้กูสิวะ เอ๊ะตายห่า เฮียอะไรวะเนี่ย แล้วจะชนะเขาไหมเนี่ยวันเนี้ย เฮ้ยมีคนเข้ามาช่วยเราสองบัง เฮ้ยซ้าย
เหี้ย
นั่นแหละมึงเรียบร้อยเรียบร้อยทั้งคู่
สิบห้าแล้วเราสิบห้าแล้ว
แล้วมันอ่ะ
มันสิบแปด
เชี่ย
มีโอกาส
เพื่อนก็ออกมาช่วยหน่อยสิ มึงยังไม่เกิดอีกเหรอเอ้ย เอ้ยเรียบร้อยไปหนึ่ง โดนกูกระโดดยิง อุ้ยอ้าวกูตาย สิบหกต่อสิบเก้าเร็ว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 
ห้า
ยี่สิบต่อสิบหกตายตรงหน้ากูเลย
ยี่สิบต่อสิบเจ็ด
ตายตรงหน้ากูศพตายตรงหน้าศพกูเลย
เขาเรียกว่าคนโหดต้องตายตรงหน้าศพ
ศพกูด้วย มันจะศพใครที่ไหนตายคู่ ตายคู่ปะโอเค
ที่ตาย จริงๆพี่ตายก่อนมันไม่ผมยิงมันตาย
ไม่แต่แต่มันขึ้นบอกว่าพี่ยิง
แต่ทำไมมันเป็นผม
อ้าว มามาอะไรอะไรกูวิ่งหลบกระสุนได้เว้ยเต็มเต็มหน้า
พี่ดูที่นี่ดิ ดูที่เวลา
ที่ไหน ทำไม
ทีมเราได้เท่าไหร่ละกดไปที่กดไปที่เวลา
อืมเดี๋ยวแป๊บ แป๊บแป๊บแป๊บทีมเราทีมเรายี่สิบเอ็ดเท่ายี่สิบเอ็ดเท่าเอ้ยเอ้ยเร็วๆอีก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  เอาแพ้เฉยเลย สงสัยแพ้ตรงอันดับตายมั้ง ต่อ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 
อีกยี่มันดีกว่า ไปเด้งเดี๋ยวไปเอา
มัน
แดง
มันว่ะกรีดกรีดมันมา
ฆ่าพี่ผี
มันอยู่ทีมเราหรือหรือไง
มัน มันอยู่ทีมเราเอ้ยไม่มันอยู่
เอ้า เอาเหรอเราอยู่กันสองคนใช่ไหม
เอ้ยอะไรมันอยู่ทีมเราแล้วเรากับพร้อมได้ไง
เอ้ยมันอยู่ทีมเรา เออแล้ว
อ๋อสงสัยแม่งมาสงสัยแม่งทันพอดี
แล้วเราก็ไม่ได้ไม่ได้คะแนน
อ้าวไม่มันได้
ไม่รู้ไม่ได้หาอะไรเลย
ได้หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คเราเรารีบย้ายขึ้นเหรอ
มาพี่พี่ รอให้แม่งพร้อมก่อน
เดี๋ยวมามา
เอาอี
มึงใส่เสื้อคนละตัวตัว
ใช่
มึงอะ
ใช่
เดี๋ยวกูดูก่อนหน่อยมึงตัวไหนวะ เสื้อตัวนี้เหรอ
ทีมฮะอะไร
อืมเสื้อตัวไหน
เสื้อผมคุมสิบแปด
เสื้อนี้ปะ
แปดสิบแปด
สิบแปดเหรอ เสื้อตัวสิบแปด นี่คุมยี่สิบเอ็ด
โอ้แต่
เงากูจะเอายี่สิบเอ็ดเอ้ยมันยศตอกเนี่ยยศตอก
แต่แม่งรอเยอะ เร็ว
ไหน แล้วทำไมกูใส่ไม่ได้อ๋อ
พี่ก็ไปดีนี่
กูก็มีนี่หว่ากันสิบแปด เสื้อเสื้อกันสิบแปด นี่ไง
ใช่ เดี๋ยวปะล่ะ
เยอะอีก
ของพี่อะไร
กดเริ่ม
ก็กดโลก มันยศน้อยกว่าพวกเรา มันยศสามดาวทอง
มันยศสี่สี่สี่ ไปบุก Let's go
ไม่ทำไมยิง
พี่เจอมาละ ตามมาตามมาเชื่อโดนยิง ใช้ปืนกระจอกอ่ะ
ถูกไปแล้ว ปัวไม่ตาย
ตัวมึงยังไม่ได้ยิง ว่าเอ็กช็อต คิดมึงขึ้นไปบนรถกระบะดีกว่า
เออขึ้นไปมารถกระบะรถสูงเนาะ
เออ
เจอเจอมาแล้วเจอมาแล้ว
มันเกิดแล้วมันเกิดแล้วมันเกิดแล้ว
กดตี
เออ ยิงนะ
ดีดี
เออ
โอ้
ดักยิงแม่งเลยก็ได้ใช่ไหม
เอาไอ้เหี้ยกูไปขึ้นเดินเลย
มันเกิดแล้วมันเกิดแล้ว
ว่าแล้วมันเกิดตรงนี้ไม่ใช่ทนายใช่ทนายคิดว่าจะจับเขาได้เหรอ
ไปซื้อเลยมาปืนเลย
ผมบอก
เออ
ซื้อทนายมาซื้อมาตั้งนานแล้ว วิ่งแค่โอ้โหพี่พีนี่หว่า
พี่ยังไม่ได้ซื้อ เฮ้ยนู่นมันเกิดแล้วด้านหลัง โบงจิกโบงจิกโบง
โบงสัตว์ตายไปซะ
โบงไม่โดนค่ะ ไม่โดนค่ะ
มันเกิดแล้วพี่
เกิดไหนเออยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
เกิดหลัง
เอาตายเหรอคู่เลย
ต้องยิงให้เอ้ยมันคนอื่นว่ะ
คนอื่นมาช่วยสองบั้ง
ไม่เป็นไร
สองบั้งแล้วกันไม่กลัว
บ้างโอ้โหคิวสี่อะ
สมมติอยู่ดีมันคิวแปดอะ
ตึง
อะไรละสองบั้งไม่โดน
เฮ้ยมีคนเข้ามาช่วยแล้ว
เออเขามาช่วยเขาช่วยเราอะ
พี่พี่พี่ติ๋มมาเลย
หนึ่งบั้งอะ
แถวแถวแถว แถว
เฮ้ยสี่เท่าแล้วเนี่ย
ข้าง
เมื่อกี้ยิงมันไม่ได้
เออ หาย
มีขากันอะเออเออทิ้งตรงนี้ มันซ่อนอยู่ด้านหลังอะ
ใช่
เรียบร้อย มันเกิดแล้วถ้าศพหายอะ
ต้องรอของหาย
อืม
ไม่เว้ย
นี่ก็ใช้ไรเฟิลเนี่ย ยิงฆ่าทิ้งไปเรียบร้อย
ตรงนั้นไรเฟิล ไม่ใช่ไรเฟิลสไนเปอร์
เกิดกลางเกิดกลาง ฝั่งมันเกิดกลาง
บอกกันนะ
ฝั่งมันอะ เกิดตรงกลาง
นี่ไงไม่ได้เกิดแล้ว
ไม่รู้อะไม่เห็นเกิดตรงนี้เลย หรือว่านี่ฐานเรา ฝั่งมันมีคนเข้ามาช่วย
อุ้ยไอ้นี่เดียวกันด้วยลองดูดิ
อะไรเดียวกัน
นี่แดง
แคนเดียวกันหมดเลยเหรอ แคนเดียวกันหมดเลยแล้วกูเจอแล้วเจอ
ใครเดียวกัน
เอาตายเฉย
เออตาย
แล้วตายเฉย
ไม่ใครเดียวกันล่ะ ตอนแรกมีคนชวนแคร์อันนี้ ผมนะเป็นนี้ก่อนเพราะว่านี้ เจ๋ง
คนที่พี่คนที่ชวนพี่มันชื่อโลโซ เออเพื่อนตาย
ผมเลย อุ้ยมันคือแปะแล้วไม่ได้
มันชื่อไปแล้วอ่ะ เอาวะ มันมาหลังแน่เลยต่อไป เอ๊ะ
มี
ไรเฟิลเอ้ย sniper
ค่ะ
เอ็งก็ดัก sniper เลย
ฮะ
เอ็งอะ sniper ดักมาเลย เออ เอ้ยมันเกิดใช่ป่ะอืม มันหน้า จังที่หน้าจังจังที่หน้า จังจังที่หน้าค่ะ
มันเกิดแล้วช่วยฆ่ามันนะเดี๋ยวผมขึ้นไปบนดาดฟ้า
ตัดฟ้า
พี่พี่พี่เคยเรียกดาดฟ้า
เอ๊ะ เรียกดาดฟ้ามันจะสูงไป
ที่ปืนกลยิงหมดเลยที่เนี่ย
ใช้ปืนกลไม่ถนัดเลยสิบสองต้องสิบสองสิบสองสิบสาม แค่เดียวหมดเลยสัตว์
ปัง
เฮ้ยสิบสามสิบสามเร็ว
ปัง ปังไอ้นี่ไม่โดนสักทีเลย
ปังเรียบร้อย ไอ้เอา L L L พี่นึกว่าพี่ยิง L B B Y
พี่ดี
พี่นึกว่าพี่ยิงมันกลับไปยิง L B B Y
พี่ยิงหนูเลยพี่ยิงหนูได้
ไม่แต่เองตายก่อนพี่ก็นึกว่าพี่
ป้า
ยิงยิงนู่น
ป้า อ้าวเวลาหมด
แพ้ ทีนี้จะไม่ออกใช่ใช่